ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทาง YouTube รถดีอยากขายนะครับ แล้วก็เพจ Facebook นะครับ รถดีอยากขายนะครับ ก็วันนี้ผมมีรถคุณภาพดีนะครับ สวยๆนะครับ เป็นตัวเจ้าเชฟโรเลตนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะ เป็นตัวขับสองนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ ดีเซล สวยทั้งคันนะ รถคันนี้ รถคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ วิ่งมาไม่แท้นะครับ ไม่เคยเขี่ยมานะ มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กว่ากิโลนะ รถปี สิบเอ็ด นะ วิ่งมาแค่แสนสามเอง รถคันนี้ถือว่ารถมาวิ่งมาค่อนข้างน้อยนะครับ ตัวนี้ เป็นเชฟโรเลตขับหน้านะครับ อ่ะ เรามาดูสภาพภายนอกกันดูสีก่อน สีมีเป็นยังไงบ้าง ผมบอกเลยนะครับ รถคันนี้สวยนะครับ สวยทั้งคันนะ สวยจริงๆครับ อืม อ่า ล้อหน้าเป็นดิสเบรก ล้อหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับ อันนี้เป็นข้างหลังนะครับ อ่า ข้างหลังมีกล้องมองหลังนะครับให้นะ กล้องมองหลังให้ แล้วก็ อ่า อ่า เห็นไหมครับ มีกล้องมองหลัง มี plate นะครับ มี plate ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี park sensor นะครับ มี มี park sensor ให้ด้วยนะครับ อ่า สวยนะครับ นี่คือสภาพภายนอกนะครับ ที่จับเป็นที่จับโครเมียมสี่ สี่ที่จับเลยนะ ที่สี่อันนะครับ เป็นรถ ครอบครัวนะครับที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าราคาตอนนี้เชฟโรเลตถือว่าไม่ราคาไม่ค่อยแพงนะ เป็นราคารถคันนี้ราคาเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถอเนกประสงค์นะครับ คุณภาพดีทั้งโครงสร้างทั้งเครื่องยนต์นะครับ ช่วงล่างใช้งานได้ดีนะ แล้วบอกเลยว่าภายในรถคันนี้สุดยอดมาก เดี๋ยวจะให้ดูภายในรถคันนี้เป็นภายใน สีดำนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง ภายในรถคันนี้นะครับ คุมโทนด้วยสีดำนะครับ เบาะดำนะครับ คอนโซลดำ ที่สำคัญคือคนเดิมนี่ครับ เห็นไหมฮะ ที่วางขานะครับ ที่วางขานะครับ ของทั้งฝั่งคนนั่งและคนขับนะครับ มีไฟ แอล อี ดี นะ เหมือนทำคล้ายๆแต่งเหมือนรถยุโรปนะครับ เห็นไหมครับ สวยไหม เวลาเราเปิดประตูมาแล้วก็มีไฟนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ ก็มีจอ ดี วี ดี นะ เล่น ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ซี ดี เล่นได้หมดนะ ค่อนข้างสวยครับ เบาะสภาพ เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ เลยบอกเลยว่ารถไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ แอร์ไม่เหม็นนะครับ ทุกอย่างสวย ที่สำคัญรถคันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นรถมือเดียว มือเดียวแท้นะครับ แสนสามหมื่นสองพัน กว่ากิโล ใช้มาตกแค่ปีละหมื่นโลเองนะครับ หมื่นกว่าโลนิดๆเอง ถือว่าเป็นรถใช้น้อย อันนี้คือสภาพภายนอกของเจ้าตัว Captiva สองพันสิบเอ็ด ดีเซล สองจุดศูนย์ นะครับ อ่า ใครสนใจติดต่อที่รถดีอยากขาย ศูนย์หกสอง แปดสองสี่ สองห้าห้าหนึ่ง งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพภายในห้องโดยสารอีกนิดนึงนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ สวยจริงๆ ผมบอกเลยมาไม่นานแล้วก็จะไปแน่นอนนะครับ โอเค สักครู่ครับ เดี๋ยวไปดูสภาพ ห้องโดยสารกันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องยนต์ และหน้าเครื่องตัวถัง ของรถคันนี้กันครับ นี่คือสภาพเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ เป็นตัว สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับสองนะครับผม อันนี้คือสภาพเครื่องตัวดีเซลนะครับ เทอร์โบนะ อันนี้คือ อ่ะ เดี๋ยวเราสตาร์ทรถให้ฟังกันนิดนึง อ่ะ น้องอู๋สตาร์ทรถให้ฟังกันนิดนึงครับ อ่ะ เรามาดูนะว่าเครื่องยนต์สตาร์ทเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ดู อ่า เดี๋ยวน้องอู๋จะสตาร์ทให้ดูนะครับ โอเค อ่า นี่สตาร์ทแล้วนะ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ สตาร์ทแล้วนะ อ่ารถคันนี้ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เครื่องเดินเรียบนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่า นี่น้องอู๋เร่งให้ดูนะครับ อ่า นี่เร่งให้ดูนะ อ่า โออ่า โอเค เร่งได้ตามปกตินะครับ ตัวนี้เกียร์ไม่มีปัญหานะ เราเช็คแล้วนะครับ เรื่องคงเรื่องเกียร์มีปัญหา ไม่มีควันออกที่เครื่องนะครับ ไม่มีควันออกที่เครื่องเนาะ อ่า เราก้านน้ำมันเครื่องขึ้นมา ไม่มีควันออกมาที่รูก้านน้ำมันเครื่องนะครับ เครื่องไม่หลวมนะ ที่สำคัญก็คือว่าคราบน้ำมงคราบน้ำมันเกียร์คราบน้ำมันเครื่องยนต์ไม่มีเยิ้มออกมานะครับ สวยครับ อ่า น็อต ฝากระโปรงนะครับ เดิมนะครับ หน้าคานก็เป็นหน้าคานเดิมนะครับ รถคันนี้สวยทั้งคันนะครับ เห็นไหมครับ หัวโช้คยังเป็นหัวโช้คเดิมนะ ไม่เคยแกะนะครับ อ่า น็อตยึดฝากระโปรงนะครับ สวยครับคันนี้ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องเดินเครื่องเดินเรียบนะครับ ไม่สะดุดนะ ไม่มีควันออกมานะครับ ที่บริเวณเครื่องยนต์นะ เมื่อกี้ดึงก้านน้ำมันเครื่องออกมาแล้ว ไม่มีควันพุ่งออกมานะ แสดงว่าเครื่องนี้ใช้งานได้นะครับ หน้าคานก็เป็นหน้าคานเดิมๆนะครับ มีสติกเกอร์อยู่นะ รถคันนี้เป็นรุ่นปี สองพันสิบเอ็ด ดีเซล สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นดีเซล สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเอ็ด ขับ สอง นะ ราคารถคันนี้พิเศษเลยนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อรถดีอยากขาย ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในห้องโดยสารกันนิดนึงครับ ไปเลยครับผม อ่า ผมมาอยู่สภาพห้องโดยสารของรถคันนี้นะ รถคันนี้นะครับ ไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กิโล รถมือเดียวไมล์แท้นะครับ อ่ารถประมาณ เก้า ปีวิ่งมาประมาณหมื่นปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะ แอร์เย็นฉ่ำไม่เหม็นนะครับ คอนโซลนะครับ สะอาดเรียบร้อยนะครับ คอนโซลคอนโซลไม่มีขูดขีดแตกร้าวนะ ไม่มีทรุดนะครับ ตรงกลางครับ เห็นไหมครับ มีตัวเครื่องเล่นเนาะ เครื่องเล่น ดี วี ดี นะ แล้วก็ชุดแอร์อยู่ข้างล่างนะครับ เกียร์ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ขับแล้วเอ่อเกียร์ไม่สะดุดนะครับ อ่า เบาะเบอร์เบาะผมบอกเลยว่าเบาะใหม่มากๆเลยอ่ะ ผม ผมชื่นชมจริงๆนะครับ รถคันนี้คน เดิมรักษาดีมาก เป็นรถยนต์ขับมือเดียวด้วยนะครับ ยางอะลงอะไหล่มีครบนะครับ สวยนะครับ เบาะอ่าเบาะเบอร์เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ สวยครับ สวยเลยแอร์ก็เย็นนะครับ นะครับ ทุกอย่างใหม่ ผมบอกเลยว่าสภาพเดิมเดิมมากแล้วสวยจริงๆนะ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่รถดีอยากขาย ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง อันนี้เป็นไฟอ่านหนังสือเป็นไฟสีขาวเนาะ สวยนะครับ เป็นไฟสีขาว นี่ยังไม่แกะออกมาเลย พลาสติกหุ้มนี่ยัง สวยครับ บอกเลยว่าแล้วคุณได้ซื้อกับผู้ประกอบการที่เชื่อถือได้ด้วยนะครับ ผู้ประกอบการรายนี้เราบอกเลยว่าเป็นผู้ประกอบการที่คุณสามารถเชื่อถือได้นะครับ โหสวยจริงๆ ทุกอย่างใช้งานได้อุปกรณ์ครบ และใช้งานได้จริงทุกอันไม่มีอันไหนใช้ไม่ได้นะครับ โอเคสำหรับรถคันนี้สรุปก็คือ เต็มสิบ สภาพมือสองผมให้สิบเลย ผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ กระจงกระจกทุกบานยังเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานไม่เคย เปลี่ยนกระจก และกระจกที่เป็นอยู่ก็ไม่มีแตกร้าวนะครับ ขูดขีดเนาะสวยจริงๆครับคันนี้นะครับ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่างจังหวัดกรุงเทพซื้อได้นะครับ ติดต่อผมมาได้ที่รถดีอยากขาย ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอคลิปต่อไปว่ามีรถคุณภาพสวยๆแบบนี้มาให้เลือกให้ชมเป็นรถยี่ห้อใดนะครับ รุ่นใดและราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้ากันครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ